อะฮัมสำหรับใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกม ราคาถูกที่สะดวกกว่าประหยัดกว่าการเติมเองต้องร้านนี้เลย Over Top Up มีแพ็คโปรโมชั่นดีๆเยอะแยะมากมายสำหรับ ไอ ดี ท่านใดที่ติดปัญหาบั๊กเติมไม่ได้ทางร้านสามารถแก้ได้แล้ว หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับมีแพ็คเพชรที่ถูกและสะดวกกว่าเติมเองนะครับสำหรับท่านใดที่สนใจลิงก์ร้านอยู่ใต้นี้นะครับขอฝากไว้ด้วยอยากเติมเกมต้องร้าน Over Top Up
เอาละครับผมก็ขอสวีดัสสวัสดีเพื่อนๆชาวแฟนเกม Douluo Dalu สัประยุทธ์วิญญาณจารย์ไงอีกเช่นเคยกันนะครับผมในที่สุดนะฮะสิ่งที่เรารอคอยก็มาถึงแล้วนะครับก็คือการปลดเลเวลห้าสิบนั่นเองนะฮะซึ่งเป็นอะไรที่แสนยาวนานมากสำหรับสาย พี วี อี แบบผมเนี่ยมันไม่ค่อยมีอะไรทำนะครับส่วนใหญ่ก็จะเน้นเป็นเรื่องของ พี วี พี แล้วก็ตีกระดูกในกิจกรรมที่ผ่านมาเนาะเดี๋ยวเรามาดูกันเลยครับว่าเมื่อเราทำการปลด patch แล้วหรือว่าทำการอัพเป็นเลเวลห้าสิบแล้วมันมีอะไรให้เราทำบ้างและมีระบบใหม่ๆที่เราไม่คุ้นเคยมีระบบอะไรกันบ้างนะครับเดี๋ยวเรามาเริ่มด้วยที่ระบบแรกกันเลยดีกว่านะครับระบบบอทนะครับในที่สุดนะครับน้องกระต่ายของเราก็มีหน้าที่ในการทำงานแล้วนะครับก็คือระบบบอทที่อยู่ทางด้านขวาล่างกันนั่นเองให้เราคลิกไปที่ขวาล่างกันได้เลยนะฮะคลิกเข้าไปนะฮะนี่ ในโซนนี้ครับมันจะเป็นเรื่องของระบบบอทนะครับผมว่าเราสามารถให้น้องกระต่ายของเราเนี่ยไปทำอะไรให้เราบ้างนะครับไม่เว้นไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการสำรวจรังอสูรนะครับในโซนด้านบนนะครับเราสามารถเลือกได้นะครับว่าเราจะสำรวจในระดับไหนแล้วก็ใช้สิทธิ์กี่สิทธิ์นะหรือว่าไม่ได้ใช้เลยนะฮะก็เลือกมาเลือกสายนะครับว่าจะเอาสายโจมตีหนักป้องกันอะไรไปนะครับอันนี้แล้วแต่ความชอบเลยนะป่าสนธยาก็เช่นเดียวกันนะครับผมก็มีจะมีบอกว่าคาดว่าจะใช้ไส้กรอกเท่าไหร่แล้วก็จะมีหัวไชเท้าด้วยซึ่งหัวไชเท้าเนี่ยครับมันจะทุกการใช้สี่ stamina นะครับจะได้หัวไชเท้าหนึ่งหัวนั่นเองสามารถดองได้ไม่เกินหนึ่งร้อยยี่สิบหัวไชเท้านะครับผมเลือกโหมดไปได้เลยนะครับว่าจะลงเป็นอะไรแล้วก็ป่าล่าวิญญาณอันนี้เป็น quest ของรายวันนะครับโรงเรียนฝึกฝนก็มีเช่นเดียวกันจะลงกี่ครั้งนะครับลงในระดับไหนเนาะสามารถเข้าไป setting ได้นะครับซื้อ เอ ที อาร์ อัตโนมัติเมื่อ เอ ที อาร์ เอ ที เอ ไม่พออะไรเงี้ยก็ซื้อได้ ความทรงจำวิญญาจารย์ก็ติ๊กไปได้นะครับว่าเราต้องการตัวไหนนะครับซึ่งตอนนี้ผมกำลังปั้นเจ้าอ้วนอยู่นะก็ติ๊กยืนยันไป แล้วเราก็ติ๊กตรงนี้เพื่อให้มันทำการบอทเนาะเดี๋ยวเราจะทำให้การบอทให้ทุกคนดูนะครับอันไหนเอาออกก่อนอันนี้ในส่วนต่อมาครับจะเป็นเรื่องของการจัดทีมนะครับผมเห็นไหม อสูรล่าวิญญาณบันทึกทีมล่วงหน้าครับเราสามารถเปลี่ยนได้ครับว่าเราจะเอาอะไรลงไป อสูรล่าวิญญาณส่วนใหญ่ผมก็ใช้เป็นทีม พี วี อี เนาะผมก็เลือกเป็น พี วี อี ไปเนาะ ป่าสนธยาเช่นเดียวกันครับเป็นทีม พี วี อี ก็เลือกไป ป่าล่าวิญญาณอ่าก็ พี วี อี เช่นเดียวกันครับแล้วก็เลือกไปและอันสุดท้ายครับป่าชิงโสนะฮะก็เลือกไป พี วี อี เหมือนเดิม โซ่ผู้ส่วนใหญ่เป็นเซต พี วี อี นะครับเดี๋ยวเรามาลองใช้ความสามารถน้องเขาดูนะครับเปิดบอทนี่อ่าตอนนี้จะเป็นการเริ่มเปิดบอทแล้วนะครับเห็นไหม ก็ ทำ quest ปุ๊บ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 อือหืออยากรวดเร็วทันใจเนี่ย เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับใครที่แบบว่าไม่ค่อยมีเวลานะครับในการ เดิน quest หรือว่า quest อะไรที่แบบว่าเอ้ยขี้เกียจเดิน quest มันซ้ำอะไรเงี้ยสำหรับใครเนี่ยมันเป็นอะไรที่ค่อนข้างดีมากนะครับในการช่วยในการผ่าน quest ต่างๆนะครับ อันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างนะครับสำหรับการอัปเดตมาคือระบบ bot นั่นเองแน่ก็ลองไปเล่นกันดูนะครับผม ในส่วนต่อมาครับเมื่อเราถึงเลเวลห้าสิบครับก็ได้ทำการปลดเนื้อเรื่องใหม่ขึ้นมานะครับผมนั่นคือแดนล่าสังหารเนาะในการปลดเนื้อเรื่องใหม่นะครับเป็นบทใหม่นั่นเลยนั่นแหละนะครับผมก็คือเวลาเราผ่านบทต่างๆ ปุ๊บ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 ไปนะครับเวลาผ่านบทครับเราจะได้ของอัปเกรดแบบใหม่นะพวกของต่างๆในการอัพเวลาเราผ่านหรือว่าอัพเราเราสามารถนำมาปลดวงแหวนวงที่ห้าได้แล้วนะครับทุกคน อ่าซึ่งตอนนี้ครับผมจะอ้วนผมก็สามารถใกล้จะปลดวงที่ห้าได้แล้วแต่ต้องการใช้เจ้าตรงนี้นะครับอาจจะเป็นบทที่สิบสี่นะครับสิบสาม สิบสี่นะครับก็บางตัวมันก็สามารถปลดวงแหวนบทที่ห้าได้นี่เช่นเสียวอูนะฮะสามารถปลดได้นะครับถ้าเงื่อนไขถึงเนาะตู่กูป๋อก็เช่นเดียวกันครับก็สามารถปลดได้ถ้าเงื่อนไขถึง อันนี้จะง่ายที่สุดนะครับเพราะว่าหัวอู่มันเงื่อนไขง่ายที่สุดเราก็สามารถปลดแหวนวงที่ห้าได้ก็กวาดล้างไปได้นะครับสิบต่อวันต่อวันเนี่ยสะสมไปได้เรื่อยๆนะครับเห็นไหมกวาดล้างได้ละ ดีก็สามารถกวาดล้าง สองขีดห้า สิบสองขีดหก ไปได้เรื่อยๆ แล้วก็มีโซนของยากเย็นขึ้นมานะครับแล้วเราก็สามารถปลดวงแหวนวงที่ห้าไปได้ซึ่งวงแหวนวงที่ห้าเนี่ยครับเราสามารถไปหาเพิ่มจากเจ้าอูจีได้เลยนี่คลิกเข้าไปก็เลือกไปด้านขวานะครับผมเห็นไหมขวาสุด ขวาชิงโตนะฮะคลิกเข้าไป อันนี้จะเป็นวงแหวนวงที่ห้านะครับแต่จะเป็นของอีกสายหนึ่งนะครับก็คือสายของแมงมุมปีศาจนรกเลเวลหนึ่งนั่นเองก็จะมีหลายๆขั้นขึ้นไปเนาะอันนี้เลเวลห้าสิบเอ็ดก็จะเพิ่มระดับขึ้นไปส่วนไปที่สัตว์วิญญาณครับเราสามารถดูได้ครับว่าแต่ละวันจะเป็นของอะไรไปแล้วก็อันนี้จะเป็นข้อมูลสัตว์วิญญาณ อันนี้จะเป็นแมงมุมเนาะอันนี้จะเป็นแมงมุมเหล็กมรกตนะครับวานอนยักษ์ไททันอันนี้เราก็สามารถดูได้ครับว่าเราจะเลือกสายไหนเนาะแต่ละสายก็จะมีความสามารถที่แตกต่างกันไปส่วนใหญ่วงแหวนพวกนี้ครับมันจะอารมณ์คล้ายๆ passive skill นั่นเองนะฮะเช่น แมงป่องเหล็กมรกตนะครับ จะเพิ่ม crit rate เพิ่มขึ้น หกเปอร์เซ็นต์ นะครับเมื่อติด critical มีอัตรา สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะทำ damage สุดท้ายที่สร้างการโจมตีครั้งนี้เพิ่มขึ้น สิบสองเปอร์เซ็นต์ ก็จะทำให้การตีแรงขึ้นเวลาเรามีโอกาสติด crit หรือว่าตีติด crit นะครับส่วนวานอนยักษ์ไททันนะฮะก็จะเป็นเรื่องของ damage ต่อ unit สถานะควบคุมเพิ่มขึ้นก็คือ damage ต่อสายควบคุมจะเพิ่มมากขึ้นในโซนนี้ครับเดี๋ยวผมไว้ทำคลิปลง detail รายละเอียดดีกว่าครับว่าแต่ละสายเนี่ยควรเลือกใช้วงแหวนประเภทไหนไปนะครับก็จะค่อนข้างที่จะเยอะหน่อยเนื้อหาในโซนนี้นะครับเพราะว่ามีหลากหลายเลเวลวงแหวนในโซนนี้ครับถ้าอิงตาม patch นอกนะครับก็เยอะนะครับก็คือถึง ห้าหมื่น นั่นแหละครับก็ไล่ๆขึ้นไปนะครับช่วงแรกเราก็หาแบบแปดร้อยไปก่อน แปดร้อย หนึ่งพันห้าร้อย สามพัน ประมาณนี้เราก็จะเริ่มมี หนึ่งหมื่นห้าพัน สองหมื่นห้าพัน สามหมื่น สี่หมื่น อะไรเงี้ยจนถึง ห้าหมื่น กันนั่นเองนะครับก็จะเป็นวงแหวนวงที่ห้าไปนะครับอันนี้จะเป็นเรื่องของการปลดวงแหวนวงที่ห้านั่นเองนะครับถ้าใครที่ ทำ quest ทุกอย่างครบนะครับ วงแหวนวงที่ห้าไม่ยากแน่นอนนะครับ เห็นไหมเราก็จะเป็นราชาวิญญาณนั่นเอง ในส่วนต่อมาครับผมที่ทำการปลดเพิ่มเติมนะครับผมนั่นคือเรื่องของการยกพลท้าด่วนนะครับ นี่ในโซนของยกพลท้าด่วน ในโซนนี้ครับมันยังไม่เปิดซีซั่นในของเซิร์ฟเอเชียนะครับเดี๋ยวเราไปดูในเซิร์ฟไต้หวันกันดีกว่านะครับว่าไอยกพลท้าด่วนเนี่ยเราจะได้อะไรกันบ้าง ไปกันเลย โอเคครับ ตอนนี้เราก็มาอยู่กันเซิร์ฟไต้หวันกันแล้วนะครับไปเดี๋ยวเราไปดูกิจกรรมยกพลท้าดวลนะครับ ว่ากิจกรรมนี้มีอะไรกันบ้างและของรางวัลในที่นี้คืออะไร ทุกคนคงจะเห็นแล้วนะครับผมเอาของรางวัลในซีซั่นหนึ่งไว้ทุกคนดูแล้วนะครับนั่นคือ skin น้องสุยปิงเอ๋อกันนั่นเองนะครับโห นี่นะครับน่ารัก skin นี้น่ารักแล้วก็จะมีเรื่องของโปรไฟล์มาให้ด้วยนะครับ เป็นโปรไฟล์อย่างนี้นะครับดีซีซั่นหนึ่ง เอส หนึ่ง เนาะเป็นไซส์เกล็ดหิมะนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าไอ้ของรางวัลในโซนนี้ได้ยังไงเข้าไปเลยนะครับ กิจกรรมยกพลท้าดวลนะครับ ก็จะเรียกง่ายๆคือการตีจัดอันดับ ranking นั่นเอง ซึ่งระยะเวลาในการเล่นนะครับ ตั้งแต่ เที่ยงคืนจนถึงห้าทุ่มห้าสิบเก้านะครับก็คือหนึ่งวันนะครับเล่นได้เต็มที่เลยครับหนึ่งวันจะลงกี่รอบก็ได้กดท้าดวลไปได้เลยอ่าอันนี้จะเป็นเรื่องของทีมของเรานะครับผมเดี๋ยวเราไปดูเรื่องของของรางวัลดีกว่านะครับว่าเราจะได้รับ skin น้องสุยพิงเอ๋อเนี่ยได้อย่างไรกันบ้างนะครับหลักๆเลยครับให้ทุกคนนะครับดันอันดับนะครับเพราะว่าเริ่มต้นเราจะเป็น rank silver เนาะเราก็ดันมา rank gold นะครับแล้วก็ดันขึ้นมา rank ม่วงนี่น่าจะเป็น diamond นะครับดันขึ้นมา rank ม่วงแค่นี้ก็เพียงพอแล้วครับสาม rank เราก็สามารถได้ทั้งกรอบโปรไฟล์แล้วก็ตั๋วอีกสิบใบนะครับอันนี้คือจะเป็นของรางวัลแล้วก็จะได้ skin น้องสุยพิงเอ๋อไปด้วยนะครับส่วนอันดับยิ่งสูงขึ้นถ้าใครไหวก็สามารถดันไปได้นะครับส่วนสายฟรีผมเชื่อว่าเราน่าจะสามารถดึงดันขึ้น rank ม่วงได้แทบจะทุกคนนะฮะจัดทีมดีๆครับ พี วี พี ดีๆเราก็สามารถขึ้นมาจัดอันดับแล้วก็ได้รับของรางวัลที่ดีมากขึ้นนั่นเองนะครับก็นี่ผมสุดที่ประมาณนี้ก่อนนะครับเพราะว่ายิ่งสูงขึ้นมันยิ่งตึงเกินไปนะครับในการจัดอันดับนั่นเองแล้วก็จะมีเรื่องของของรางวัลต่างๆมาเกี่ยวข้องด้วยนะครับอ่าอันนี้ก็เป็นอันดับของ rank โนหนึ่งเนาะผมทำไปประมาณ หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบสาม แต้มนะครับอยู่อันดับที่ แปดร้อยแปดสิบเอ็ด นั่นเอง ถ้ามีเวลาเล่นกว่านี้น่าจะไปได้ไกลกว่านี้นะครับก็สุดได้ประมาณนี้สามารถกดท้าดวลตรงนี้ไปได้เลยก็จะทำการหาคนมาตีนี่ก็จะเป็นของรางวัลในประมาณนี้นะครับแล้วก็ไปดูที่หน้าต่างของ skin ได้เลยนะครับของน้องสุยปิงเอ๋อ นี่
英美人，我只是不屑多言罢了。
นี่นะครับก็จะเป็น skin นี้ไปนั่นเองนะครับนี่จะเป็นของซีซั่นที่หนึ่งเท่านั้นนะครับยังมีซีซั่นสองซีซั่นสามอีกเยอะแยะมากมายครับที่จะมาในอนาคตเรื่องของ skin พวกนี้นะครับผมโอเคครับผมก็สำหรับ part นี้ก็คงมีเพียงเท่านี้นะครับผมถ้าผิดพลาดประการใดก็ต้องขอประทานอภัยกันด้วยแล้วถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กด subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่ให้พลาดการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆก่อนใครสำหรับวันนี้บ๊ายบายสวัสดีครับ